สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่ะ มา สวัสดีค่ะ คนไทย
คนถ่ายฟิลเตอร์แล้วหนึ่ง
สวัสดีค่ะ อ่ะ ลูกค้าขา เดี๋ยววันนี้นะมาเปิดไลฟ์สดงานตัวนี้กันเลย เอฟ เจ สี่สองหนึ่ง นะคะ เป็นงานรหัสใหม่ น้องใหม่ของป้ายฟูจิยาม่าเลยนะคะสำหรับตัวนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ชุดนักเรียนชายญี่ปุ่นจ้า กระสอบน้องก็จะเป็นสีโทนเข้มแบบนี้เลยนะคะอ่ะใครเข้ามาแล้วนะคะ
ค่ะ
เหมือนเดิมนะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ดันหนึ่งนะคะ เปิดการมองเห็นให้แอดมินด้วยนะ
กด จี จี มาเลยค่ะ ลูกค้าเปิดการมองเห็นกันนะ
ใช่จ้าอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะมาเปิดกระสอบนะคะ เอฟ เจ สี่สองหนึ่ง ชุดนักเรียนชายญี่ปุ่นปกติจะมีแต่ชุดนักเรียนหญิงนะคะวันนี้ก็เลยมาเปิดกระสอบชุดนักเรียนชายให้ลูกค้าหลาย
ใช่ค่ะ
ๆ ท่านดูนะ สายคอสเพย์นะคะ สายที่ขายงานญี่ปุ่นนะคะ เป็นงานกระสอบชุดนักเรียนนะคะลูกค้าขานะวันนี้นะ
ค่ะ
ของผู้ชายเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าขาแล้วก็มีมาแค่หนึ่งลูกเท่านั้นนะ เป็นลูกนี้เลยค่ะลูกค้าขาเหมือนเดิมนะ
ลูกนี้เลย
กระสอบรีวิวส่งให้ฟรีเหมือนเดิม
ฟรีเหมือนเดิมค่ะ
นะคะ
ปังไม่ไหว
รีวิวส่งฟรีเหมือนเดิมนะคะ ได้ยินเสียงแอดมินชัดเจนไหมคะคุณพี่ขาได้ยินเสียงแอดมินชัดเจนไหมคะ ภาพชัดเสียงชัดไหมเอ่ยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะเริ่มรีวิวเลยแล้วกันนะคะ คนน่าจะเยอะแล้ว สวัสดีลูกค้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เดี๋ยวเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ ลูกค้าขาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มเลยนะสำหรับงานตัวนี้ ตัวนี้ค่ะ ชุดนักเรียนญี่ปุ่นนะคะ เคยเห็นเห็นพร้อมกัน เห็นพร้อมลูกค้านี่แหละ
ค่ะ เห็นพร้อมกันเลย
เห็นพร้อมกันวันนี้
แอดมินเองก็ยังไม่เคยได้เห็นมาก่อน
เป็นเหมือนสไตล์แบบเสื้อคลุมเนาะ เดี๋ยวจะมาดูก่อนว่ามีกางเกงไหมนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าแต่เนี้ย
ทรงเหมือนเสื้อคลุมสูทเนาะ
เป็นสูทและเป็นเสื้อสูทและนะคะ เป็นแบบเสื้อนักเรียนนะคะลูกค้า
เนี่ยก็ดูแต่งมานะ
ของผู้หญิงเขาจะมีเสื้อเนาะชิ้นบนชิ้นล่าง
ค่ะ ใช่
เดี๋ยวดูของผู้ชายก่อนว่าจะมี
ออกแบบ
ชิ้นล่างไหมเอออันนี้จะเป็นเสื้อเสื้อสูทนะคะ คุณผู้ชายเสื้อนักเรียนนะคะ เดี๋ยวให้แอดมินปักหมุดราคาให้นะคะ ลูกค้าเนาะ เดี๋ยวให้แอดมินปักหมุดราคาให้นะคะ อันนี้ก็เห็นงานพร้อมกันนะคุณพี่ เห็นงานพร้อมกันเลยนะคะ เห็นงานพร้อมกับลูกค้าเลยนะคะ ตัวนี้ เนี่ย
เนี่ย
ชุดสูทนะคะเป็นชุดแบบชุดชุดนักเรียนญี่ปุ่นเขาก็จะเป็นสไตล์แบบ
อยาก สไตล์นี้เลย
เป็นเสื้อแบบนี้แหละ ลูกค้า เป็นเสื้อคลุมใช่เป็นเสื้อคลุมแบบนี้แหละ
ดูทางการหน่อย
ลูกค้า แต่ของสาวๆเขาก็อาจจะแบบ เออ หลายหลายโรงเรียนไง
ใช่หลายโรงเรียนมารวมกัน
มีแบบเน็กไทบ้าง มีแบบมีโบบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะลูกค้า อ่ะแอดมินพลอยปักหมุดให้เรียบร้อยนะคะตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ตัวนี้นะคะ ราคา หนึ่งร้อยกิโลนะคะ อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ
ราคาดีมาก
เออห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ
แถมกระสอบรีวิวจะส่งให้ฟรีด้วยนะลูกค้าค่ะ
เป็นเสื้อสูทสูทนักเรียนลูกค้าไปหาเสื้อเชิ้ตสีขาวอ่ะเนาะ
แต่จริงๆแล้วเขาก็เอาไปตัดเป็นแฟชั่นได้นะ
จับคู่ใส่ได้เลย ได้ได้ได้
อย่างเงี้ย แบบนิยมกันเยอะนะ ผู้ชายเดี๋ยวนี้แบบบางคนนะเขาเอาไปทำแบบให้เป็นทรงแฟชั่นเทๆ
เนี่ย คอเขาจะเป็นค่อคอคอปีนอย่างเงี้ยลูกค้านะคะเป็นคอแบบเนี้ยลูกค้าจ๋า
ก็มีแบบ เล่นลายมา
เหมือนจะเป็นสูทนะ เป็นเสื้อสูทล้วนอะเสื้อคลุมล้วนอะลูกค้า
ใช่ใช่เป็นสูท จะเป็นงาน
น่าจะไม่มีกางเกงมานะคะ
ออกแบบแบบออกสูตรเลย อุ้ยมีแบรนด์ด้วย
อ่าอันนี้ของโปโล
โปโลมาค่ะ
อันนี้เป็นแบบนักเรียนอินเตอร์
ใช่ฉันสั่งตัดเอง
อันนี้จะเป็นเออนักเรียนอินเตอร์นะคะสั่งตัด
ใส่ของโรงเรียนค่ะ ดีนะ
เพิ่งดูหนังอันนี้ไป เอ่อซอมบี้
มัธยมซอมบี
มัธยมซอ้มบี้ไปเป็นชุดนักเรียนอย่างเงี้ยเออก็สไตล์นี้เลยลูกค้า
เดี๋ยวนี้เห็นเยอะวัยรุ่นชายอ่ะที่แบบแต่งแนวเนี้ยมีนะลูกค้า
มีมี
อย่าอย่าคิดว่าไม่มีใครใส่นะมีค่ะ วัยรุ่นคือนิยมกันมาก
มันเป็นงานเฉพาะกลุ่มแล้วก็เป็นงานแลลูกค้าไม่ได้มีขายตามตลาดนัดทั่วไปนะตัวนี้เป็นงานแล
ใช่ค่ะ
ขายในกลุ่มนะคะลูกค้าบางบางบางตัวเขามาจากโรงเรียนดัง
ใช่ค่ะ
โรงเรียนที่แบบชื่อดังอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็สามารถเอาไปประมูลได้
คนเล่นอ่ะเขาจะรู้เนาะ
ใช่
นี่โปโลมาอีกแล้วค่ะ
โปโล
โปโลค่ะ
ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็เป็นอย่างนี้เลยเสื้อสูทนะคะลูกค้านี่ เสื้อสูทคละนะคะ คละโรงเรียนนะคะโรงเรียนนู้นโรงเรียนนี้นะของทางฝั่งญี่ปุ่นเขานะคะจะไม่เหมือนของผู้หญิงของผู้หญิงเนี่ยจะมีเป็นถ้าเป็นชุดนักเรียนหญิงเขาจะมี
หลายแบบ ยูนิฟอร์มเยอะ
กระโปรงสกอตกระโปรงทรงเอโอ้ยูนิฟอร์มเยอะเยอะแยะ
ใช่ค่ะ เทนนงเทนนิสอย่างนี้เนาะตรงนั้นมาเลย
แต่คุณผู้ชายเขาจะเป็นแบบสไตล์นี้เลยเป็นเสื้อสูทแบบนี้เลยค่ะ กางเกงก็สแลกทั่วไปอ่ะเนาะ
ใช่ค่ะ ถ้ากางเกงก็ใส่แบบสแล็กทั่วไป
ผู้ชายเขาจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแต่งตัวง่ายๆอ่ะลูกค้าไม่ไม่ไม่ยุ่งยาก แต่ของสาวๆนี่ไม่ได้นะสาวๆนี่ไม่ได้
ใช่เรื่องเยอะนิดนึง
เราเคยผ่านมาแล้วเรารู้
<laughs> อันนี้เรียกง่ายๆว่าบางทีแบบพวกสายอนิเมะไหมอนิเมะญี่ปุ่นอย่างเงี้ย
เรารู้ ใช่ แต่งตัวเป็นแบบคอสเพลย์อะไรอย่างเงี้ยลูกค้าเป็นอนิเมะได้หมดเลยนะคะอ่ะใครสนใจนะคะ
ใช่ อันนี้เป็นทรงเท่ด้วย
ตัวนี้ก็เอ่อหนึ่งร้อยกิโลห้าพันห้าร้อยบาทนะคะลูกค้าขารหัสสี่สองหนึ่งนะคะสี่สองหนึ่งมีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวกระสอบรีวิวจะส่งให้ฟรีนะคะ
ค่ะ แต่งมาแบบมีแบบชุดนักเรียนแบบ bad bad เขาเป็น่รุ่นพี่แบบ
ใช
bad bad
ผ้าโพลีผ้าคอตตอนนะคะ ลูกค้าครับปนมาหมดเลย เนี่ย ไซส์ก็ S M L X L ค่ะ โดยประมาณเนาะ เขาจะเอ่อ detail เขาจะมีความแตกต่างตรงคอแล้วก็ตรงกระดุม
ค่ะ
กระดุมแต่ละโรงเรียนจะไม่เหมือนกันนะคะลูกค้า
ใช่เขาจะปั๊มมาคนละแบบเลยเนาะ
ใช่ ปั๊มคนละแบบกันนะจ๊ะ
เนี่ยแล้วแต่ลายที่ปั๊มมา
ใครชอบใครสนใจนะคะ ก็ทักแชทได้เลยค่ะ หรือว่าจะ ซี เอฟ ผ่านหน้าไลฟ์สดนี้ก็ได้นะคะ อ่ะ
อ่าเดี๋ยวให้ดู
โปโลมาอีกแล้ว
ให้ดูกระดุม
อ่ะ เดี๋ยวให้ดูกระดุมนะคะ ให้ดูความแตกต่างเนาะ
เนี่ยค่ะลูกค้า เห็นไหมถ้าคนละโรงเรียนเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบกระดุมมาคนละแบบแบบนี้เลย มีหลายแบบ หลายแบบหลายลายนะ
มีกระเป๋าไม่มีกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าช่วงนี้แล้วก็กระเป๋าช่วงอกนะคะ ลูกค้าก็คือคราปนหมดเลย
โอ้โห
ล็อกคอยังอยู่เลยอะ
ล็อกคอยังอยู่
ล็อกทรงล็อกคอเนี่ย ลูกค้ายังอยู่เลยบางตัวนะคะ เนี่ยสคูแวร์ มารุฮิโร่เนี่ยมารุฮิโร่ ญี่ปุ่นเขาก็จะเป็นสไตล์นี้นะคะ ผู้ชายเขาจะไม่อะไรมากมายนะคะเขาก็จะประมาณนี้แหละลูกค้าสไตล์นี้เลย นะคะใครชอบใครถูกใจนะคะ ก็ ซี เอฟ มาได้นะคะ มีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวโอ้นั้นป้ายชื่อยังอยู่เลยอะ่ะ
ค่ะ
ขอดูป้ายชื่อหน่อยค่ะ ป้ายชื่อยังอยู่เลยอ่ะเนี่ย อุ๊ยหักแล้ว
โห
ป้ายชื่อเหน็บป้ายชื่อมาด้วย
ใครที่ เล่นงานนี้นะสายเล่นงานนี้นะจัดได้เลยกระสอบนี้กระสอบเดียวเท่านั้นนะคะลูกค้าขาไม่รู้ว่างานจะมีเข้ามาอีกเมื่อไหร่ด้วยนี่
เจพลาวแบรนด์เขาก็จะเป็นแบรนด์ห้องเสื้อแบรนด์สั่งตัดนะคะ ลูกค้าแบรนด์แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะร้านแบบร้านชุดนักเรียนทางฝั่งญี่ปุ่นเขาอันเนี้ย
ใช่ค่ะ
อันเนี้ยมันไม่สันทัดจริงๆในเรื่องของชุดนักเรียนญี่ปุ่น ไม่ค่อยสันทัดแต่ของผู้หญิงเขาก็อาจจะขายไปแบบไปไปตามแบบคอสเพลย์อะไรเงี้ยแต่ของผู้ชายเนี่ยลูกค้าก็อาจจะมีแบบทริคหรือเทคนิคของหลายๆคนที่เขาขายกัน
ค่ะ จริงๆแล้วตัวเนี้ยผู้หญิงบางคนก็เอาไปใส่นะอาจจะเอาแบบไปใส่แบบ oversize ไง
อืม
ใส่กับกระโปรงเทนนิสสั้นๆเนาะใส่เสื้อแบบเสื้อกล้ามใส่เดี่ยวข้างในแล้วก็คลุมด้วยสูทนักเรียนชายอย่างนี้
อันนี้เหมือนเหมือนเป็น
อันนี้อะไรเอ่ย
เหมือนเป็นชุดนักเรียนแบบ
สคูล
ถ้าเป็นของของฝั่งไทยก็จะเป็น
ไซฟอร์
เซนต์จอห์นอะไรแนวเนี้ยเออนักเรียนอินเตอร์นิดนึงนะคะ
อ่าอินเตอร์นิดนึง
ใครชอบใครถูกใจนะคะ ก็จัดได้เลยนะ ตัวนี้หนึ่งร้อยกิโล ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ วางแค่กระสอบรีวิวนะคะ รีวิวน้องจะส่งให้ฟรีค่ะ รับเองนะคะ มีส่วนลดสามร้อยบาทให้นะคะ ลูกค้าขาเนาะจำนวนตัวก็อาจจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยบวกนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าเนาะ เพราะว่าชูสูตรตัวหนึ่งมันก็ค่อนข้างหนักนะลูกค้า ประมาณสองร้อยบวกโดยประมาณ สีก็จะเป็นโทนสีนี้เลย
เธอบอก
สีดำสีกรมเข้มนะคะ ลูกค้าจะเป็นโทนสีประมาณนี้นะคะ ลูกค้าจ๋า ใครชอบใครถูกใจนะคะ ก็จัดได้เลยค่ะสำหรับงานตัวนี้เนาะ เอฟ เจ สี่สองหนึ่ง นะคะ เอฟ เจ สี่ สี่สองหนึ่ง สี่สองหนึ่งเออ
ย้ำเลย สี่สองหนึ่ง หนึ่งร้อยกิโล
สี่สองหนึ่ง หนึ่งร้อยกิโลกรัมค่ะ
ทางบ้านเขาชุดนักเรียนเนี่ยราคาแรงอยู่นะ
ใช
ชุดนั่กเรียนเขาเนี่ย เขาไม่ได้เหมือนไทยเรา
เนี่ย เนี่ย สคูแวร์เนี่ยมาอีกแล้วของ มารุฮิโร
มารุฮิโร่
มารุฮิโรนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยละกันนะคะสำหรับงานตัวนี้นะคะ เป็นงานเฉพาะกลุ่ม เป็นงานที่เขาเรียกได้ว่าไม่ได้มีขายตามตลาดนัดทั่วไปนะคะ ลูกค้าต้องเล่นเฉพาะกลุ่ม ต้องเขาจะมีกลุ่มของเขาอยู่ใน Facebook อะไรเงี้ยลูกค้าเนาะ
ใช่ค่ะ
เอาพวกนี้ไปแบบถ่ายรูปโพสต์ขายได้เลยนะคะ ก็ใครสนใจก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับงานตัวนี้ เอฟ เจ สี่สองหนึ่ง นะคะ ชุดนักเรียนชายญี่ปุ่น ห้า เอ่อ หนึ่งร้อยกิโล ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ กระสอบรีวิวจัดส่งให้ฟรีนะคะ วันนี้มา test มาเปิดให้ดูพร้อมกันนะคะแอดมินก็ได้เห็นงานพร้อมกันกับลูกค้าเลยนะคะ
ค่ะ
ใครชอบใครถูกใจก็สั่งได้เลยนะคะ มีแค่ลูกเดียวเท่านั้นจ้า เดี๋ยววันนี้แอดมินและทีมงานไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ